และสำหรับปริญญาโทที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะเห็นจะเป็น MBA นะคะหรือว่าบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนะคะส่วนปัจจัยที่บรรดานักศึกษาหรือว่าคนทำงานตัดสินใจใช้ในการเลือกเรียนต่อปริญญาโทก็มีหลายด้านด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเวลาชื่อเสียงของสถาบันการศึกษานะคะรวมถึงเรื่องของประเด็นในด้านของงบประมาณด้วยนะคะซึ่งวันนี้ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอได้รวบรวม 5 หลักสูตร MBA ยอดนิยมของมหาวิทยาลัยชื่อดังมาฝากกันพร้อมกับค่าใช้จ่ายของแต่ละหลักสูตรด้วยค่ะ
MBA จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ถูกยกเป็นสถาบันแห่งความน่าเชื่อถือ ด้วยชื่อเสียงและมาตรฐานระดับโลก รวมไปถึงหลักสูตร MBA ที่ถ้าหากคนสนใจอยากศึกษาต่อในระดับปริญญาโท จะต้องนึกถึงจุฬาเป็นอันดับแรก ๆ ด้วยเช่นกัน โดยหลักสูตร MBA ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะอยู่ในคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มีทั้งหมด 4 หลักสูตร ตั้งแต่ภาคปกติไปจนถึง Executive ส่วนค่าใช้จ่ายมีตั้งแต่ 140,000 บาท ไปจนถึง 570,000 บาท MBA มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นอกจากจะเป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศไทยอีกหนึ่งแห่งแล้ว มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้พัฒนาการเรียนการสอนหลักสูตร MBA ให้ทันสมัย โดยจัดเป็นการศึกษานอกเวลา พาร์ทไทม์ ใช้เวลา 2 ปีสำหรับผู้บริหารระดับต้น นอกจากนี้ยังเน้นการใช้ Case Study การจำลองทางธุรกิจ หรือ Business Simulation เพื่อให้ผู้เรียนนำมาใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด ค่าใช้จ่ายในการเรียนอยู่ราว 260,000 บาท MBA สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าที่เป็นสถาบันการศึกษาที่เปิดการสอนหลักสูตร MBA เป็นแห่งแรกในประเทศไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2509 ปัจจุบันขยายหลักสูตรด้าน MBA หลากหลายสาขา ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ค่าใช้จ่ายมีตั้งแต่ 136,000 บาท ไปจนถึง 512,000 บาท MBA มหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่มีทั้งหลักสูตรส่วนกลาง ภูมิภาค และโครงการพิเศษ ที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตร ถือว่าต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่น ๆ โดยค่าใช้จ่ายต่ำสุดอยู่ที่ราว 130,000 บาท และสูงสุดอยู่ที่ 225,000 บาท MBA มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ ABAC ที่ขึ้นชื่อเรื่องของค่าเทอมที่มีราคาค่อนข้างสูงกว่ามหาวิทยาลัยทั่วไป เนื่องจากหลายหลักสูตรเน้นไปที่ภาษาอังกฤษ แต่สำหรับนักศึกษาที่จบจาก ABAC ก็สามารถการันตีได้ว่าเรื่องภาษาไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน ซึ่งหลักสูตร MBA ของ ABAC มีค่าใช้จ่ายต่ำสุดอยู่ที่ 280,000 บาท และสูงสุดอยู่ที่ 1,600,000 บาท สมาร์ทบิทเศรษฐกิจติดจอ รายงาน